โซเชียลแห่ขุด ลือหนักผู้ชายคนนี้แหละ คือมือที่สามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และแพรวพราว จากกรณีที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ออกมาโพสต์ข้อความตัดพ้อถูกคนที่รักนอกใจ ทั้งนี้บิ๊กยังได้เปิดใจระบายความรู้สึกว่าร้องไห้มาหลายวันแล้ว ต้องเดินหน้าต่อไป ไม่อยากลงดีเทลลึก เพราะเรายังต้องทำงานด้วยกันอยู่ ยังเป็นพ่อกับแม่ของลูกอยู่ แต่บางอย่างที่ต้องพูด เพราะยิ่งโกหกคนไปนาน ไม่ชอบโกหก ให้เวลาพิสูจน์ อยู่ด้วยกันมาห้าปีแล้ว ผมไม่ได้ไปไหน ตั้งใจตั้งหลักปักฐานที่นี่คุยกันหมดแล้ว ต่อจากนี้ไปเราก็คงสถานะความเป็นพ่อแม่ที่ดีที่สุด ผมก็ยังอยู่ที่นี่เหมือนเดิม เพราะลูกอยู่ที่นี่ แต่เก็บไว้คนเดียวมันเป็นระเบิด ความรู้สึกที่มันเสียไปแล้ว มันเอาคืนไม่ได้ นอนคิดมานานแล้ว ผมก็ยังขึ้นเวทีเหมือนเดิม ยังบริหารงานเหมือนเดิมทุกอย่าง เอฟ ซี จะตำหนิติเตียนผมได้ทุกอย่าง เพราะผมเลือกที่จะพูดแล้ว ผมยังอยู่ที่นี่เหมือนเดิม เพราะสร้างที่นี่ให้เมียอยู่แต่มันเกิดปัญหาคนที่สามเข้ามา แล้วไม่ยอมออกไปสักที มาเหยียบศักดิ์ศรี เราต้องปกป้องศักดิ์ศรี เมื่อลูกผู้ชายเหมือนกัน มันต้องมีสำนึก คุณรู้อยู่ว่าอยู่ไปแล้วทำให้ครอบครัวเขามีปัญหา ถ้าคุณเป็นลูกผู้ชายจริง คุณต้องถอยนะ แต่คุณก็ยังอยู่ ตกงานไม่ตายหรอก ไม่ทำให้ตัวเองตาย คุณออกจากที่นี่ไป คุณก็สามารถหางานได้ เหยียดหยามกู คิดว่ากูจะไม่พูด มันมากไปแล้ว ยังมาทำต่อหน้าต่อตา ผมจะใส่ร้ายคนไม่ได้ ถ้าผมไม่มีหลักฐาน ไม่มีข้อมูล ไม่สามารถพูดได้ สองเดือนแล้ว ไม่สามารถพูดลอยลมได้ ฉันมีหลักฐานทุกอย่าง ถ้าคิดว่าใส่ร้ายคุณ มาคุยกันซึ่งต่อมาก็ได้มีชาวโซเชียลได้เผยภาพพร้อมตั้งข้อสงสัยว่าผู้ชายคนนี้แหละคือมือที่สามของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และแพรวพราว โดยเป็นมือมิกซ์ของวงแสงทองฟินแลนด์นั่นเอง แต่ความจริงจะใช่คนนี้ไหมคงต้องรอเจ้าตัวออกมาตอบเอง